สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่ลงคลิปเซ็นเตอร์แบ็กตัวสูงใหญ่และมีค่าพลังการโหม่งสูงไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เลยหาเซ็นเตอร์แบ็กสไตล์บิวอัพที่มีค่าพลังแย่งบอลเก่งๆ เอามาเล่นคู่กันมาฝากทุกคนครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหาคนที่ยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub ให้ผมด้วยนะครับ ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ไปครับเข้าสู่ตลาดครับ คนไหนเข้ามาดูคลิปแล้วเข้าไปซื้อตามผมขอให้เปิดได้การ์ดฟอยล์นะครับ มา ก่อนอื่นเลือกไปที่ลีกยุโรปครับ ครับทีม ลีกยุโรปนะครับ แล้วไปเลือกที่จูปิเตอร์ลีกครับลีกเบลเยียมครับ ลีกสูงสุดของประเทศเบลเยียมครับ เสร็จแล้วเลือกสโมสรเก่งครับ เก่ง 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 <laughs> ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่าเนาะ แล้วไปเลือกตำแหน่งเซนเตอร์แบ็คครับ มา ขอแนะนำครับ คาร์ลอส กูเอตา นักเตะชาวโคลอมเบียครับ ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กถนัดเท้าขวา ปัจจุบันอายุ 22 ปีในเกมนะครับ ถ้าชีวิตจริงก็คงจะเป็น 23 ครับ สูง 179 เซนติเมตร เลเวลตันอยู่ที่ 41 ครับ ไปดู Playing Style ครับ Playing Style เป็น Build Up นะครับ ตัวปั้นเกมครับ ทีม Play Style สูงสุดอยู่ที่ Position Game นะครับ 60 แต้ม แล้วก็อื่นๆก็เป็น 50 กว่าเนาะ ต่ำสุดอยู่ที่เอาไว้ครับ 48 ครับ เดี๋ยวผมมีแต้มให้ถ้าใครอัพตามผมนะครับ มี Progression Point เหลือให้อัพ Team Play Style ด้วยนะครับ ไปดูสกิลกันบ้างครับ สกิลมีทั้งหมด 5 สกิลครับ 1 ประกบคู่แข่ง 2 แย่งบอล 3 บล็อกลูกยิงครับ 4 เจ้าเวหา ไม่รู้ตัวแค่นี้เจ้าเวหาได้ยังไงเนาะ Acrobatic Clear ครับ สุดท้ายเป็นเคลียร์ลูกท่ายากนะครับ ไปดูการใช้เท้าครับ การใช้เท้าข้างไม่ถนัดนานๆใช้ทีนะครับ แต่เวลาใช้แล้วแม่นยำพอสมควรครับ ฟอร์มโดยรวมค่อนข้างจะ คงเส้นคงวาเนาะประมาณนี้นะครับ ไปครับ สอยกันเลย ขอให้ได้การ์ดฟอยล์ไม่เคยได้เลยครับ นานๆจะได้ทีเนาะนานมากแล้วที่ไม่ได้ 12,000 GP ครับ ไม่แพงเนาะ มา ใครเปิดแล้วได้การ์ดฟอยล์บอกกันด้วยนะครับ คนที่เข้ามาดูคลิป ขอให้เปิดได้การ์ดฟอยล์ครับ สาธุ 99 ตำแหน่งต่อไปมีนักเตะคนไหนที่อยากแนะนำเม้นบอกกันได้ใต้คลิปนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองไปส่องดูแล้วก็เอามาแนะนำเพื่อนๆที่เล่นด้วยกันครับ กูเอสตาเล่นได้ตำแหน่งเดียวนะครับ ก็คือเซ็นเตอร์แบ็กครับ เล่นแบ็กซ้ายแบ็กขวา ค่าพลังตกนะครับ เมื่อวานผมไปสอยมาร์ติเนสของแมนยูมานะครับ แต่ราคาค่อนข้างจะแพง 40,000 กว่า ถ้าใครอยากเห็น การรีวิว หรือว่าการอัพ playing style ของมาร์ติเนสก็บวกหนึ่งมานะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปให้ครับ กลับมาที่กูเอสตาครับ จะใช้ training program ประมาณ 50,000 กว่าแต้มครับทุกคน สายฟรีขยันหาหน่อยนะครับ ไปครับ เมื่ออัพแล้วเราจะได้ Progression Point 80 แต้มครับทุกคน เดี๋ยวถ้าเป็นแนวทางผมจะแบ่งให้ 4 แต้มครับสำหรับไปลงทีม playstyle นะครับ ส่วนแนวทางแรกครับ จะได้ทีม playstyle ไม่ใช่ <laughs> จะได้ Overall ตันอยู่ที่ 87 นะครับ ลงทีมอยู่ที่ 89 ครับ แต่ไม่น่าจะถึง 90 นะผมว่านะครับ ประมาณ 89 เนาะลงทีมนะครับ สูงสุดตันอยู่ที่ 87 นะครับ ไปครับ สูตรที่ได้คือ <laughs> 4 8 12 16 ครับ เกมรุก 4 ครับ ความไวความอึด 8 แล้วก็ความแข็งแกร่งลูกโหม่ง 12 ครับ เกมรับอยู่ที่ 16 แต้มครับ ประมาณนี้หมดเลยทุกคนแนวทางแรกนะ ตัน 87 ครับ แต่จะไม่เหลือ Progression Point ไว้ให้อัพทีม playstyle นะครับ นี่ประมาณนี้ ไปดูค่าพลังด้านในครับ เกมรุกไม่มีอยู่แล้วเนาะ ลูกโหม่งครับ heading 79 นะ 79 ครับ ไม่เน้นลูกโหม่งเนาะ ไปดูเกมรับครับ 86 85 87 90 ทุกคน อันแรกความเข้าใจเกมครับ เกมรับ 86 ครับ แย่งบอล 85 ครับ ความดุดัน 87 ครับ แล้วก็ยืนตำแหน่ง 90 นะครับ ยืนตำแหน่งดีมากๆเลยครับ ไปดู speed ครับ speed และความอึด speed 74 ครับ speed ต้น 68 ไม่มีเนาะ เตะแรงครับ 75 กระโดด 84 ครับ ความแข็งแกร่ง 80 balance 63 ครับ สุดท้ายความอึด 77 ครับ โอเคใช้ได้อยู่นะครับ นี่ประมาณนี้ทุกคน ตัน overall อยู่ที่ 87 ครับ ลงทีม 89 ย้ำอีกทีนะครับ ถ้าใครไม่เอาตามนี้ แต่จะเอาตามผม เน้นเกมรับครับ เน้นเกมรับ ผมเน้นใช้งานนะ ไม่เน้นค่าพลัง overall สูง หรือลงทีมสวยนะครับ เน้นใช้งานอย่างเดียวเนาะ ไปครับ แนวทางผมครับ สั้นๆ 7 21 7 21 ครับ นี่ ดูครับ ความไวความอึด 7 ครับ แล้วก็ลงเกมรับเลยครับ 21 แต้ม จะเหลือ overall อยู่ที่ 4 แต้มนะครับ ไปลงทีม playstyle ครับ แนวทางนี้จะได้ overall สูงสุดอยู่ที่ 84 นะครับ ลงทีมได้ 86 ครับ ไปดูค่าพลังด้านในครับ ค่าพลังด้านใน heading ไม่ได้นะ heading 67 ครับ แต่ทุกคนดูเกมรับครับ เน้นเกมรับนะครับ เน้นแย่งบอล ดูครับ 91 90 92 95 ทุกคน โอเคอยู่นะครับ ใช้ได้นะครับสำหรับนักเตะราคา 12,000 GP ครับ Defensive Awareness ครับ ปฏิกิริยาหรือความเข้าใจเกมนะครับ เกมรับ 91 ครับ แย่งบอล 90 ความดุดัน 92 และยืนตำแหน่ง 95 ครับทุกคน ไปดู speed และความอึดกันบ้างครับ มา ความไวอยู่ที่ 73 ครับ speed ต้น 64 เตะแรง 74 กระโดด 72 ความแข็งแกร่ง 68 balance 59 นะครับ ค่อนข้างต่ำเนาะ แล้วก็ stamina 76 ครับ stamina น่าจะได้อยู่นะ ลงสัก 70-80 นาทีก็คงจะได้อยู่นะครับ ถ้าไม่กำศึกจนเกินไปเนาะ แต่ถ้าวันไหนหัวตั้งก็ลงเต็มแมตช์น่าจะได้ครับ นี่คือแนวทางผมนะครับ แต่ถ้าใครจะแบ่ง Progression Point ลงมาอีกสัก 2 แต้มนะครับ คุณจะได้ speed กับความอึดเพิ่มมาอีก 1 แต้มนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เหลือ Progression Point ไปลง team playstyle แค่ 2 แต้มนะครับ ประมาณนี้ แต่สำหรับของผมจะเอา Progression Point ทิ้งไว้ประมาณ 4 แต้มนะครับ เพื่อเอาไปลง team playstyle ให้ได้ Quick Counter 90 กว่าเนาะ ประมาณนี้ทุกคน มา ไปครับ จัดไป ส่วนคนไหนซื้อไปแล้ว อัพเป็นแนวทางไหน แล้วได้จุดเด่นตรงไหนบ้าง เม้นบอกกันได้ใต้คลิปนะครับ มาของผม 84 แต้มครับ ลงทีมอยู่ที่ 86 แต้มครับ แล้วเหลืออยู่ 4 แต้ม ลงทีม team playstyle Quick Counter ได้ 95 ครับ นี่โอเคนะ ประมาณนี้ครับ ไปครับ ขอบคุณครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ คนไหนเข้ามาดูคลิปแล้วยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub ให้ผมด้วยนะครับ แล้วขอคนละ1ไลค์ครับ เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับเพื่อนๆที่เล่น eFootball ด้วยกันนะครับ ส่วนการใช้งานถ้าใครซื้อไปใช้แล้วใช้ดีหรือเปล่า โหดไหม คิดเห็นเป็นยังไงก็เมนบอกกันได้ใต้คลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย